เครื่องนี้เป็น โน้ต สิบ พัทนะครับ โน้ต สิบ พัทลูกค้าแจ้งว่า ใส่ซิมแล้วไม่ขึ้นสัญญาณนะครับ รหัสอะไรนะวิน
สองห้าสองแปด
ห้าสองแปดอ่าเราลองใส่ซิมเข้าไปนะครับ สองห้าสองแปด ใส่ซิมเข้าไปก็ยังขึ้นแบบนี้อยู่นะครับ เป็นเครื่องหมายวงกลมแบบนี้นะครับ เจอซิมนะครับ แต่สัญญาณไม่มา ขึ้นวงกลม อันดับแรกเลยเราต้องเข้าไปเช็คตัวเลข อี เอ็ม ไอ นะครับ ว่าในในเครื่องนี้ยังมีเลข อี เอ็ม ไอ อยู่ไหม บอร์ดมีปัญหาไหม โดยการกดดอกจันสี่เหลี่ยมศูนย์หกสี่เหลี่ยม นะครับ อันนี้จะเป็นเลข อี เอ็ม ไอ นะครับ อี เอ็ม ไอ หนึ่ง อี เอ็ม ไอ สอง อี เอ็ม ไอ หนึ่ง อี เอ็ม ไอ สอง serial นะครับ เอส เอ็น serial number อันนี้อยู่ครบหมดนะครับ ระบบเลข อี เอ็ม ไอ ไม่เสียหายนะครับ อันนี้ แต่สัญญาณก็ยังไม่มา อันนี้เป็นที่ไม่ได้เป็นที่ ระบบซอฟต์แวร์หรือว่า อี เอ็ม เอ็ม ซี นะครับ อันนี้เป็นที่ ตัวภาคสัญญาณนะครับ คราวนี้ลูกค้าแจ้งว่าโดนน้ำแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ว่า จะแก้ไขกันยังไงแบบไหนนะครับ งานซ่อมตัวนี้นะครับ อันนี้เครื่องผมแกะฝาหลังไว้แล้วนะครับ แกะน็อตไว้แล้วนะครับ เพื่อให้มันเร็วในการทำวิดีโอนะครับ อ่า อ่า ถ้าลูกค้าสังเกตดูนะครับ จะเห็นนะครับว่า อันนี้เป็นกลุ่มของจอนะครับ จอภาพนะครับ ไอ ซี ที่ control จอภาพนะครับ เนี่ยจะขาวๆพวกนี้โดนน้ำหมดเลยนะครับ ข้างล่างนี่ก็เหมือนกันนะครับ โดนน้ำนะครับ ไม่รู้ว่าเม็ดไหนเสียหรือเปล่า เราต้องลองยกเปลี่ยนไล่เปลี่ยนดูนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นบอร์ดรับสัญญาณของเครื่องนะครับ โดนน้ำมานะครับ โดนน้ำมาเยอะ เดี๋ยวลองล้างทำความสะอาดดูนะครับ แล้วก็ลอง ลองวอร์ม ลองเปลี่ยนเม็ดดูนะครับ ว่าแล้วก็ลองเช็คเครื่องดูว่าสัญญาณจะขึ้นมาไหมนะครับ เปลี่ยน เปลี่ยนอะไรอยู่บ่ สาม ดี สาม ดี ตัวนี้ก็จะมีพวก R ที่ R แล้วก็ C ความถี่ C ภาคสัญญาณนะครับ C coupling โดนน้ำนะครับ หัวไหม้ก็มีนะครับ บางตัวนะ เราก็ต้องไล่แก้ วินแกะออกมาหมดยัง
แกะออกมาหมดแล้วครับ เหลือแค่แบตเตอรี่กับกล้องหน้าเท่านั้นบอร์ดเอาออกแล้วกล้องเอาออกแล้ว
แบตเตอรี่เหรอ แบตเตอรี่ก็เอาออกให้พี่เลย
แบตก็ออกด้วยใช่ไหม
ใช่ แบตบวมไหม
แบตฝั่งฝั่งเนี้ยไม่บวมครับฝั่งที่เราเห็นเนี่ยไม่บวม
อ๋อ แบตไม่บวม แบตไม่บวมแล้วฝั่งนี้มันบวมได้ไงวะ
งัดแบตขึ้นมาก็รู้
แต่อ่ะแกะแกะให้สวยนะ อย่าให้แบตเขาเสียนะ แกะสวยๆอย่าให้มันบวม อืม ตรงนี้เส้นทางของวงจรขาดอยู่นะครับ แต่ก็เป่าวอร์มลงไปแล้วนะครับ ครับพี่หมู เดี๋ยวเรามาลองใหม่กันนะครับ
ถ้าถ้า อัดวิดีโออยู่เหรอ
อัดวิดีโอทำวิดีโอลง YouTube เลยครับ อันนี้ผม ทำเบื้องต้นไปก่อนผมจะลองดูนะครับว่ามันหายหรือเปล่านะครับ ลองเปิดเครื่องดูนะครับ ลองเปิดเครื่องใส่ซิม เราลองมาเปิดเครื่องดูนะครับ ตัวนี้ซิมยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ซิมตัวเดิมนะครับ ลองมาดูด้วยว่าจะประมวลผลสัญญาณได้ไหมครับถ้าไม่ได้ก็ต้องไล่แก้กันอีกนะครับ ไล่ดูว่ามัน มันเสียหายไปหนักขนาดไหนนะครับแต่ว่าเราก็ลองล้างแล้วก็ลองต่อลายที่มันเสียหายไปเบื้องต้นก่อน
โอ้ มาแล้วดูให้อยู่ ฮะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอเคโอเคห้าโมงยี่สิบนะ
เอาบอร์ดแม่กูเลยก็ได้เฮ้ย บอร์ดเราเปลี่ยนแม่นเลย เอ้ยเดี๋ยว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  บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังให้มันมันกดติดปลั๊กก็ได้เดี๋ยวผม format ผ่านกล้องนี่ก็ได้วะ อ่ะตัวนี้ก็เปิดขึ้นมาแล้วนะครับมาดูว่ามันจะประมวลผลเจอตอนนี้ก็ยังไม่เจอนะครับยังนิ่งอยู่
แต่หนูขอมาปุ่มโฮมได้ไหม
ปุ่มโฮม
ผมผมเข้าหกพัดตอนนั้นไง
หกเอส โอ้
ไม่
พี่ลืมสั่ง โอ้เดี๋ยวพี่สั่งให้รอบรอบอีกรอบนึงได้ไหมรอรออีกรอบนึงได้ไหม
ถามแล้วว่าแล้วหนูก็ลืมลงมา เดี๋ยวหนูโทรถามพี่เลย
นะครับได้ครับโอเคครับ ตอนนี้สัญญาณยังไม่มานะครับ แต่เราต้องมาไล่ยกเปลี่ยนดูนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมลองแก้อีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันใหม่นะครับเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเม็ดดูแล้วนะครับ พี่ลืมปุ่มโฮม พี่ลืมปุ่มโฮมหก เอส เฉยเลย
เวลาเปลี่ยนแล้วไอ้ไอ้ไอ้ปลั๊กนี้ก็จะอยู่ข้างนอกใช่ไหม ไอ้ปลั๊กนี้ก็จะอยู่ข้างนอกใช่ไหมมันจะไม่อยู่ข้างในเหมือนเดิมใช่ไหม แล้วเปิดมันจะเปลี่ยน
ตัวนี้ผมส่องดูผมยังเจอเส้นทางที่มันขาดอยู่นะครับแต่ว่าอีกคนละขากันนะครับ แต่ผมจะลองแก้ไขจุดนี้ก่อนนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ วิดีโออาจจะนานหน่อยนะครับ นี่นะครับเป็นชิปที่มันไหม้นะครับขา หายไปนะครับ เดี๋ยวลองมาลองแก้ไขกันดู อืม
เดินเหยียบอะไรมาวะเนี่ย เงินหมด
ตอบว่าไง
ผมก็ว่าได้ยินเสียงใครว่าแต่ผมไม่ได้มอง
เนาะ
เอากลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
กลับมาแต่เมื่อวาน
ที่นี่ก็คึกคืนมากนั่งเงียบกิ๊บ
วินว่างแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วครับทำผมเสร็จแล้ว
ดูเทคนิคกับพี่มุ้ยพี่มุ้ยเปลี่ยนแพร สาม ดี อ่ะ
เออ
เดี๋ยวผมจะลองต่อลายตัวที่มันเสียหายไปก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ แล้วก็วางเม็ดกลับเข้าไปดูนะครับ ว่ามัน อ้าว ชิปแอนเทน่าหายไปไหนละ เดี๋ยวขอหา ไอ ซี ก่อนนะครับ ตัวนี้ผมแก้ไข วงจรที่เสียหายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มันขาดหายไปนะครับ เราก็ จะมาลองวางเม็ดกันดูนะครับ ว่า วางเม็ดลงไปแล้วจะกลับมาทำงานได้เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาลองใหม่กันอีกรอบนึงนะครับ ไม่รู้ว่าจะกลับมาทำงานหรือเปล่า ประมวลผลได้ไหม รับความถี่เข้าไปประมวลผลได้ไหมนะครับ ถ้าได้ก็จบ ถ้าไม่ได้ก็ทำใหม่นะครับ อ่ะ ตัวนี้เห็นไหมครับ พอเราต่อวงจรเสร็จ เปิดเครื่องขึ้นมา ตัวนี้โน้ตสิบพัทนะครับ เครื่องประมวลผลเร็วนะครับ ไม่ต้องมีวงกลมแล้วค้นหาอะไรขึ้นเลยนะครับ อันนี้ก็จบงานได้นะครับ บอร์ดลูกค้าโดนความชื้นมาครับ ก็ลูกค้าท่านใดสนใจงานซ่อมกับทางร้านสามารถที่จะติดต่อมาได้นะครับ ผ่านเบอร์หรือ ไลน์ ไอ ดี ที่แปะไว้หน้าวิดีโอนะครับ หรือรายละเอียด ข้อมูลร้านนะครับ ผมใส่ไว้ในคำอธิบายใต้วิดีโอนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจงานซ่อมรับงานไปรษณีย์นะครับ ต่างจังหวัดไปรษณีย์ก็รับหมดทุกอย่างนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจงานซ่อมติดต่อมาได้นะครับ ขอบคุณครับ